สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาที่ วัดหลักสี่ อยู่ที่อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครนะครับ จะมา ทุกคนมา ชมหลวงพ่อโตแล้วก็ พาชมวัตถุมงคลด้วยนะครับตอนนี้ก็ผมก็อยู่ที่วัด หลักสี่เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศภายใน ก็จะ เข้ามาด้านในก็ดูจะมีแบบ สถานที่ทำบุญนะครับเยอะแยะเลย นี่เลยครับแล้วตกแต่งได้อย่างสวยงามครับทุกคนครับ นี่ครับ มีจุดทำบุญดอกไม้บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง ก็ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับวัดหลักสีมีมุมเซลฟี่ให้ด้วย ทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยก็นั่งพักผ่อน มาด้านในนี้ครับด้านบนครับทุกคนครับ ทางวัด ตกแต่งได้สวยงามครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศ ภายในด้านในวัดกันก่อนนะครับ จุดที่ทำบุญกัน เยอะแยะเลยครับ นี่ครับดอกไม้ธูปเทียนทองมี ให้บูชาจำหน่ายเยอะแยะมากมาย ภายในวัดก็ ตกแต่งได้สวยงามครับทุกคน เข้ามาด้านในมีหลายมุม ให้ทำบุญกันเยอะแยะมากมายเลยครับ เจดีย์ทรายก็มี นี่เลยครับ
ตลอดกาลนานเทอญ
เยอะแยะเลยครับ สถานที่ให้ทำบุญ มีเยอะมากมายเลย ตรงนู้นก็ บูชาบดอกไม้ธูปเทียนทองเสร็จแล้วร้อยก็ไปปิดทองขอพรหลวงพ่อโตด้านนู้นเลยครับ ตรงนู้นครับ โอ้ย เป็นไม้ครับนี่ ไม้แกะสลักครับ สวยงามมากครับ ถือว่าทางวัดจัดได้ เป็นอย่างสวยงามครับ นี่เลยครับ
ตั้งใจนะโยมกรวดน้ำรับพรนะ
ตรงนี้ก็ถวายสังฆทานครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ฝั่งนี้ก็
ขิปปะเมวะสมิจโตสัพเพปูเรนตุสังกปา
นี่ครับติดกับแม่น้ำเลย ของกินของขายก็มีครับเยอะแยะ
จันโทปัณณรโสยะถา
ปล่อยปลาก็ด้านนี้เลย
มณิโชติรโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโร
ตรงนี้เลยครับ วัดหลักสี่
โค วินัสส มาเตยภวะ
ราชสโมสรครับวัดหลักสี่
วันตรายโยสุขีทิอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ครับเดี๋ยวเราเข้าขึ้นไป กราบหลวงพ่อโตกันด้านบนดีกว่าครับ
บุรพา
แล้วก็ไปชมวัตถุมงคลกันด้วย
ตังเมตังบุรพารสมิงปะลังเดี๋ยววันน้ำที่ใส่ผักที่เหลือนะโยม
ครับผม ครับนี่ครับ ขึ้นมาด้านบนแล้วครับนี่แหละครับ องค์ของหลวงพ่อโตวัดหลักสี่ครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านล่าง แล้วก็นำทองนะครับขึ้นมาปิดด้านบนนี่เลยครับ นี่ครับองค์หลวงพ่อโต ที่วัดหลักสี่ครับ นี่เลยครับ จุดธูปขอพรแล้วก็มาปิดทอง องค์หลวงพ่อโตกันได้เลยนะครับตรงนี้เลย นี่เลยครับ นี่ครับบรรยากาศ ภายในวัด หลวงพ่อโต เดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลกันด้านนู้นเลยครับ ครับผม
พุทธัสสะ
นะครับเราเข้าไปชมวัตถุมงคล ด้านในกันดีกว่าครับ
อะระ
เข้ามาด้านในก็เย็นสบายดีจังเลยครับ
พุทธัสสะ
นี่เลยครับวัตถุมงคล
ยัง
หลวงพ่อโตวัดหลักสี่ มีอะไรบ้างโอ้ อันแรกเลยนะครับนี่ครับ
ยามะ
เป็นธงครับธง500 บาทนะครับ
มานิ
อันนี้ 1,200ครับ 1,200
ปฏิคันหาตุ
1,200นะครับ นี่หลวงพ่อโตครับหลวงพ่อโต
ข้าแต่พระสงฆ์
พระบูชา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
3,700องค์นี้ 2,000ครับ 2,000
ทั้งหลายเหล่านี้
1,000ครับ 1,000
ขอพระสงฆ์
หลวงพ่อโตวัดหลักสี่ครับ
เครื่องสังฆทาน
โอ้องค์นี้สวยงามครับทุกคน
ทั้งหลาย
ไปดูราคาก่อน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์
1,500ครับ
ความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
1,500
ตลอดกาลนานเทอญ
ด้านนี้ 4,200 4,200ครับ ด้านนี้ 3,000ครับ 3,000 นี้ 2,000ครับ 2,000 นี่2,500นี่แหละครับ 1,500นี่ครับ1,500ตอนนี้ก็1,500ครับ ตรงนี้500พระบูชาครับ อันนี้เป็นสร้อย หลวงพ่อเท่าไหร่ไม่รู้ ราคาก็ไม่ได้บอก นี่ครับพร้อมขึ้นคอเลยครับ โอ้อยู่ด้านบน150ครับทุกคนนี่ครับ150 150หมดเลยนี่ครับ ครับ150ครับ พยัญด้านในเดี๋ยวให้ชม20 บาทนี่ครับด้านในพยัญครับ20 บาท องค์ไม้ด้านในไม่มีราคาครับด้านในไม่ได้บอกราคา ที่250พร้อมขึ้นคอเลยนะครับเนี่ยโอ้สวยงามครับทุกคน หลวงพ่อโตวัดหลักสี250ครับ นี่ครับหลายแบบให้เลือกเลย นี่ครับ ขึ้นคอได้เลยครับ100 บาทนี่องค์เล็กๆ100 บาทครับ นี่150ครับ150นี่150
นะครับนี่ตรงไหนครับ
อันนี้200ครับ200ขึ้นคอได้เลยนี่200นี่150ครับ150
ปีนี้
นี่150ครับนี่150ครับ อันนี้250ครับโอ้โห สวยครับ นี่ครับ นี่200นี่200ครับ200 300นี่ครับ
5 นิ้ว ส่วนนี้ก็เป็น9 นิ้ว
นี่เป็นแบบเหรียญครับ
ปิดทองครับ
เหรียญ เหรียญองค์นี้
ผมก็ปิดทอง
อ๋อ100 บาทครับนี่100 บาท100 บาทเหมือนกัน ด้านใน200ครับ200อันนี้60 บาท200ครับนี่200นี่100 บาท เป็น สาย อันนี้ก็เป็นครับ20 บาทครับ20 บาท นี่300 300ครับ300 300 300โอ้โหสวยงามครับทุกคน ด้านใน400ครับ400นี่ครับเลี่ยมเลยครับเลี่ยมเลย
แล้วห้องที่ว่าไปเปิดอะแล้ว
เลี่ยมเลยครับ400ครับ มี500 300อันนี้900 500 1,500 800เยอะแยะเลยครับ นางกวักมหาลาภก็มี400ครับอันนี้350 400นี่ไว้หน้ารถก็ได้นะครับ ไล่ข้างล่างให้ชมอีก นี่2,200ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ 1,700ก็มี นี่ครับ 1,700ครับ
นี่ครับโทษนะครับที่อุดขาต้องคือเป็นเรซินใช่ครับหรือว่าเป็น
1,700 1,700 ตรงนี้ 1,500ครับ
แต่ถ้าโลหะอยู่ฝั่งนู้น
ด้านใน
ปิดทองริมนู้นนะฮะ
เป็นล็อกเก็ตครับ
ครับใช่ เรซินปิดทอง
ล็อกเก็ตหลวงพ่อโต100 บาทครับ ด้านใน1,300 500ด้านในนี่1,000ครับ1,000 1,000
พี่ขอดูองค์
นี้500
เป็นแบบนี้
เหรียญเจ้าสัว เหรียญเม็ดแตง
กระเบื้อง5 นิ้วอันนี้
500
อ๋อนี่เป็นเนื้อกระเบื้อง ครับอันนี้กระเบื้อง5 นิ้วถ้าริมนี้กระเบื้อง9 นิ้ว สวย ไปดูข้างนอกสวยเลย
2,000 200 ก็มีครับ
อันนี้ก็ปลุกเสกพร้อมกันใช่ไหม ปีนี้เหมือนกันครับ
500 เยอะแยะเลยครับ
แบบไหน
บูชาสมเด็จทองพันช่าง100 องค์ รับพระคะแนน1
อืม
องค์อ๋อนี่ครับ
จริงครับแต่แบบไหน ผมมองไม่เห็น
1,200 1,000 1,000 700นี่ครับ มีอีกหลายที่ครับ
ใช่ไหม
วัตถุมงคลของ หลวงพ่อโต มีเยอะแยะมากมายเลยครับนี่ครับ เยอะมากเลยครับ20 บาทก็มีโอ้พระประจำวันเกิดครับนี่ครับ นี่คือพระประจำวันเกิด อันนี้ เหรียญพระประจำวันเกิดหลวงพ่อโตเลี่ยมทองไมคอน150นี่ครับ เลี่ยมทองไมคอนนะครับ150หมดเลย150หมดเลยนะครับ โอ้วัตถุมงคลเยอะแยะมากมายเลยครับ อันนี้แหวนก็มีครับแหวน150 บาท กำไล120นี่เป็นอะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันครับนี่ ให้ดูก่อนครับ100 บาท นี่ครับ วัตถุมงคลเยอะแยะมากมาย กำไล ก็มี199นะครับกำไล ครับ มีเท่าไหร่เอ่ย ป้ายบังน่าจะ500 บาท500 100ครับ250 300 150 300นี่ครับ โอ้เยอะมากครับทุกคน ปิดตา100 200 100 100โอ้โห นี่700 1,800 100 200นี่ครับ50 บาทก็มีนี่ครับ อันนี้เจ้าแม่กวนอิม200 200พร้อมกรอบ 1,000ครับเหรียญหลวงพ่อโต นี่ครับด้านบนครับด้านบนเยอะแยะเลยครับทุกคนโอ้โห เยอะมาก นี่ครับ เยอะมากเลยครับทุกคนตามป้ายเลยนะครับตามป้ายตามป้าย บางทีก็จะบอกไม่ถูกแล้วครับเพราะว่าเยอะเกิน เยอะมาก เบี้ยแก้ก็มีครับเบี้ยแก้ เบี้ยแก้เท่าไหร่เอ่ย50 บาท นี่ครับเบี้ยแก้ เบี้ยแก้ มุมนี้ให้ดูหรือยัง250 500 200ด้านใน200 100 150 150 100
อันนี้ฮะ
100ราคาก็ถือว่า ไม่แรงมากนะครับเพราะว่าเป็นบางรุ่นครับ หลักร้อยหลักพันก็มี <coughs> นี่150ตรงนี้500 500 100ครับด้านใน 1,500 1,000 200 2,000ครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคน ด้านในก็มี100 1,000รูปภาพครับกรอบรูปพร้อมรูปเลย 1,000 ก็มี400ก็มี150เป็นธงครับ150ธงยัน นี่ครับ มีมากมายหลายราคาเลยครับด้านบน
แต่เยอะ
150ก็มี
เดี๋ยวแบงค์ข้าวเหนียวพี่ไปไหม แล้วติดน้ำเลิก
เยอะแยะมากเลยครับทุกคน พร้อมใส่กรอบเลยก็200 250 150ก็มีไม่ได้ใส่ ครับ
เอาทานที่อยู่ไปเลยครับ
700 600ครับ ก็จะมีเสียงประทัดด้วยเพราะ มีจุดประทัด ถวายให้หลวงพ่อโตด้วยครับ คือพยัญครับพยัญ นี่ครับ นี่เลยครับนี่แหละครับพยัญที่อยู่ด้านในแล้วครับ เยอะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนได้ชมอีกรอบหนึ่ง ดูเลยครับด้านบน เป็นพวกรูปภาพครับรูปภาพพร้อมกรอบแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมไม่ต้องเสร็จ
1,100 800ก็มีนี่ครับ
ไว้เสร็จแล้วก็
มีหลากหลายราคา
นี่ครับถ้าเสร็จก็จุดได้เลย
นี่ครับ
เดี๋ยวเราก็รอ
เยอะแยะมากมาย นี่แหละครับ นี่ก็คือ วัตถุมงคลของหลวงพ่อโตวัดหลักสี่นะครับทุกคน ก็มีให้เลือกบูชามากมายเลยครับ หลักร้อยถึงหลักพันก็มี สวยงามทั้งนั้นเลยครับ นี่เลยครับ นี่ครับนี่แหละแบบพร้อมห้อยคอเลยครับเนี่ยสวยครับ นี่ครับ สวยครับสวย มีมากมายหลายรุ่นเลย นี่นะครับ ครับนี่ครับ
พ่อให้เอามาให้ ไหนนะพ่อ ที่ไหนเนี่ยอ๋อมาทำบุญอ๋อมาเลี้ยงพระขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาต
นี่ พ่อโต
นายศรับไว้เลยให้มานี่เลยใช่ไหมถามวัดอยู่แล้วนี่
ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนครับ
นายศไปแบ่ง
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม
ขอบคุณนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับขอบคุณมาก